ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้พี่ใบจะมารีวิวนะคะ รีวิว หม้อไร้น้ำมันนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะเพื่อนเนาะ นี่เนาะเดี๋ยวพี่ใบจะมารีวิวให้ดูนะคะเพื่อนนี่เนาะซื้อมาเมื่อวานนะคะ ราคาอยู่ที่ นี่นะคะเพื่อน เดี๋ยวพี่ใบจะมา เปิดนะคะ อยากได้หยังผัวก็ให้ซื้อพี่น้องเอ้ยซื้อมาแล้วก็ไม่ใช้นะเพื่อนอยากได้อะไรก็ได้ อยากได้หยังก็ได้ แต่ว่า ได้มาแล้วก็ใช้ไม่คุ้ม ไม่ไม่ไม่คุ้มราคานะคะเพื่อนเนาะเบื้องอยากได้เตาข้างหลังนี่ก็ได้นะคะได้มาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะเออ เพราะว่ามันไม่ถูกนะมันราคามันไม่ค่อยถูกนะ เออ เออ เห็นบ่พี่น้อง เออ นี่เปิดพระอบพบนางสีดา พี่น้อง ชีวิตค่อยนี่นะคะ ของใหม่ป้ายแดงนะคะ ของใหม่หม้อใหม่ป้ายแดงนะคะหม้อใหม่ป้ายแดง พี่น้องได้หม้อใหม่ป้ายแดงพี่น้องเอ้ยนะคะดีใจหลายนะคะ ดีใจหลายนะคะคุณสาบอกว่า อยากให้ใช้ อ่า เหมือนเหมือนกับความคิดที่ว่าอยากได้นะคะเพื่อนเนาะซื้อมาแล้วก็อยากจะให้ใช้นะคะใช้ให้มันมีประโยชน์นั่นเพื่อนของมันไม่ได้ราคาถูกๆนั่นเพื่อนซื้อมาแล้วไม่ใช้นะคะซื้อมาเป็น <laughs> มาเป็นพิพิธภัณฑ์หรือว่า เพื่อนเออซื้อมาก็ใช้อันนี้เป็นคู่มือนะคะคู่มือในการใช้นั่นเพื่อนเออ นี่เนาะเพื่อนเอาออกมาแล้วนะคะงามนะคะ สวยงามนะคะ โอ้ย อีหยังอ่ะ อุ้ย มันติดเด้พี่น้อง มันดูดนะคะ ตัวนี้น่ะเอ่อพื้นน่ะพื้นกับกระจกแบบนี้น่ะมันดูดนะเพื่อน เออมันดูดมันดูด มันดูดกับกระจกตัวนี้นะคะเพื่อนเนาะเป็นที่ดูดนะ เออ พามาให้ดูงามเติบอยู่เพื่อนงามเติบอยู่นะคะ หม้อใหม่ป้ายแดงพี่น้องหม้อใหม่ป้ายแดงนะคะ <laughs> ของเล่นอันใหม่นะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะเราจะได้มา เอ้ยนี่หม้อทอดนะคะเปิดมาแล้วนะคะ นี่เนาะ นี่ เราก็นี่เนาะสำหรับใส่ ในการที่ทอดนะ ไม่ได้ใหญ่มากนะเพื่อนๆสำหรับครอบครัวเล็กนะเพื่อนนี่โบได้ใหญ่หลายนะคะเพื่อนเนาะถ้าเราจะทอดปลาดุกนะย่างปลาดุกนะปิ้งปลาดุกนะเพราะว่าพี่ใบชอบกินปลาดุกฟูนะเพื่อนเดี๋ยวจะเอามาย่างในนี้นะย่างในนี้แล้วก็มาทำปลาดุกฟูพี่น้องแต่ว่าปลาดุกที่ซื้อมาจากร้านไทยมันตัวใหญ่นะเพื่อนเราจะต้องหั่นหั่นครึ่งหนึ่งเพื่อใส่ในหม้อนี้นะ นี่เห็นป่ะหม้อเพราะว่ามันไม่ใหญ่มากนะ อ่ามันไม่ใหญ่มากแต่ก็โอเคนะสำหรับครอบครัวเล็กนะเพื่อน นี่ราคาหนึ่งร้อยอันห้าสิบเหรียญก็ไม่แพงนะเพื่อน อัน เล็กๆ เล็กๆนะคะเล็กๆสำหรับครอบครัวเล็กนะคะเพื่อนเดี๋ยวพี่ไปจะเอาหม้อหม้อนี้ไปล่างก้นนั่นเพื่อน จะลองจะลองทำวันนี้นะคะทำกินวันนี้นะเมื่อวานเราซื้ออัน อันปีกไก่มักปีกไก่หลายนะเพื่อนชอบกินปีกไก่มากนะคะซื้อปีกไก่มาหนึ่งกิโลกรัมนะคะและก็ปีกไก่ที่เขาหมักด้วยนะคะหนึ่งกิโลนะคะและก็ซื้อหมูสามชั้นมาด้วย หนึ่งกิโลนะคะและก็ซื้ออีกอย่างอีก ซื้อหมูสามชั้นซื้อไก่ และก็ซื้อซี่โครงหมูอ่อนมาด้วยนะคะ ซี่โครงหมูอ่อนมาประมาณเก้าร้อยกรัมนะเพื่อนไม่ถึงกิโลนะเออนั่นนะของทุกอย่างที่ซื้อมาเนี่ยจะใช้ในหม้อนี้หมดเลยนะคะเพื่อนในการที่ว่าอบย่างทอดอะไรก็ว่าไปนะคะเพื่อนเนาะอืมเห็นปะ พี่น้องนี่ นี่มันดูดเด้พี่น้อง ตอนแรกว่าทำไมยกหนักแท้ที่แท้มันดูดนะมันดูดกับกระจกนี่เพื่อนนี่ ข้างบนนี่เราก็ ใช้เช็ดเอานะคะใช้สเปรย์นะคะใช้สเปรย์ในการทำความสะอาดเอาเว้นอะไรพวกนี้นะเพื่อนเช็ดเอานะคะเช็ดเอาเนาะส่วนหม้อนี้เราถอดไปล้างได้นะเพื่อนหม้อนี้นะคะใช้แบบ เป็นหม้อนอนสติ๊กนะคะเพื่อนเนาะเรา จะไม่ติดกระทะนะเพื่อนแต่เราห้ามใช้สกอตสกอตไบรท์หรือว่า เอ่อ เอ่ออะไรนะที่ขัดหม้อน่ะฟอยล์เล็กนะ ห้ามขัดนะคะเพื่อนเนาะเพราะว่าจะทำให้ ไอ้นี่แผ่นนี้มันลอกเนาะใช้เป็นผ้า หรือฟองน้ำทำความสะอาดเอานะคะในการทำความสะอาดมันนะคะเพื่อนเนาะ เออ นี่ปิดไว้ สวยหรูนะคะ สวยหรูนะคะ นี่นะคะเพื่อนดีใจหลายนะคะ ดีใจหลายนะคะ ก็อยากได้เนาะพี่ใบอยากได้ แล้วคุณสามีให้ซื้อนะ พี่ใบก็ไปซื้อด้วยตัวเองนะ เพื่อนบอกว่าอยากได้อะไรก็ไปซื้อนะคะ แต่ซื้อมาแล้วต้องใช้นะเออซื้อมาแล้วต้องใช้นี่ ในการเนี่ยเราก็อยากได้มันมาในการจะทำอบไก่อบปลานะคะทำ fish and chips อาหารฝรั่งอะไรได้ทุกอย่างนะเพื่อนๆเออ ก็เลยแบบว่าดีแล้วที่เอามานะคะเพื่อนๆแล้วก็มันก็ใหญ่พอสมควรนะในในในบ้านใน shelf ไม่ค่อยจะมีที่ว่างนั่นเพื่อน พี่ปายอาจจะใช้แบบชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็เก็บใส่กล่องไว้ในโรงรถนั้นเพื่อนเวลาเราอยากใช้เราก็ไปหยิบออกมาใช้นะคะเพื่อนเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณเด้อเพื่อนทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนะคะฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ฝากให้กำลังใจเมียฝรั่งออสซี่ด้วยนะคะ เสียงสามีอาบน้ำนะ พี่ใบจะต้องไปช่วยแกอาบน้ำนะเพื่อนช่วยไม่ได้ช่วยอาบน้ำช่วยเช็ดตัวนะคะ เพราะว่าแกก้มก้มลงเช็ดขาไม่ได้นะแกไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่แต่แกอาบน้ำได้นะ เพราะว่าในห้องอาบน้ำมีเก้าอี้นั่งนะคะ ขอบคุณเด้อนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ